ชีวิตหลังแต่งงาน มาเจอคนที่คุยแล้วสบายใจ คุณจะทำอย่างไร ทุกครั้งหลังเลิกงาน อยากจะนั่งคุยกับเธอนานๆ พูดง่ายๆ คือไม่อยากกลับบ้านเลย กับภรรยา คบหากันตั้งแต่เรียนมหาลัย
คุณ นี่มันสายแล้วนะ
จนถึงตอนนี้
จะไปทำงานก็เร็วๆหน่อยสิ
ก็เกือบสิบปีแล้ว
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เฮ้ยตำแหน่งผู้จัดการได้มายังไงเนี่ย
ในสายตาคนอื่น เขาเห็นเรารักกัน ไม่มีใครรู้ ว่าเราสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังไง ภรรยาผม
สายแล้วนะคะ
เป็นคนที่ชอบบ่น
รีบกินเลย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
บ่นได้ทุกเรื่อง
ถ้ามัวแต่เล่นแต่โทรศัพท์
แม้แต่ไปซื้อผัก เห็นราคาขึ้น ก็มาบ่นได้ทั้งวัน ทุกวันนี้ ผมรู้สึกเหนื่อย
ผมกลับมาแล้วนะ
และไม่อยากจะพูดอะไร
คุณมัวทำอะไรอะโทรไปก็ไม่รับสาย พอดีเพื่อนฉันกลับมาจากต่างประเทศ บอกจะเลี้ยงข้าวฉัน ฉันไม่อยากไปคนเดียวอะคุณไปเป็นเพื่อนฉันนะ
ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้ก็ดูดีอยู่แล้ว ไป
ฟู่ เป็นเพื่อนแฟนผมตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย เคยแอบชอบภรรยาผม
เป็นไงบ้าง ดูท่าแล้วชีวิตดีละสิ
ผมรู้ ว่าผ่านมาหลายปีแล้ว ฟู่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับภรรยาผมอยู่
ไม่เจอกันมาเป็นสิบปี คุณก็ยังปากหวานและจิตใจดีเหมือนเดิมเลยนะ ผมได้คุยกับคุณทีไรเนี่ย ผมก็รู้สึกดีทุกที ไม่เหมือนภรรยาผมที่บ้าน ที่บ่นบ่นผมได้ทุกวี่ทุกวัน
ขอบคุณที่มาส่งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมคุยกับเชอแล้วรู้สึกสบายใจ เดี๋ยวยังไงผมกลับก่อนนะครับ
ได้ค่ะ ต่อไปถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็ปรึกษาฉันได้ตลอดนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ฉันคิดว่าพวกคุณน่ะเวลาเจอคนพูดดีพูดเพราะพูดหวานเขาหน่อยก็ว่าเขาเป็นคนจิตใจดีละ คุณรู้ไหมภรรยาคุณที่บ้านน่ะ ที่คอยบ่นคอยพูดคอยว่าคุณเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะว่าเธอเป็นห่วงคุณมากกว่าใช่ไหมคะที่รัก
ตอนนี้ ผมเพิ่งเข้าใจ ว่าผมโง่เขลาขนาดไหน การที่รู้สึกคุยกับคนอื่นแล้วสบายใจ ส่วนใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องจริง แค่หลงเขาในเวลาสั้น สิ่งที่ผมรู้สึก เขาแค่หวังผลประโยชน์ จากตัวผมเท่านั้น แต่อยู่ได้ไม่นาน ส่วนชีวิตคู่ แท้จริงแล้ว มันก็คือแบบนี้